นี่คือลำโพงบลูทูธที่ไฟโคตรสวยไม่เหมือนใครแล้วเสียงยังโคตรดี
อยากบอกทุกความรู้สึก
ลำโพง Kinyo V แปด ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับเพื่อนๆที่สำคัญราคาโคตรถูกแบบเหลือเชื่อเดี๋ยวค่อยมาว่ากันท้ายคลิปลำโพง อาร์ จี บี โคตรสวยดีไซน์ไฟมาในรูปแบบของท่อเหมือนระบบหล่อเย็นในคอมประกอบตรงไหนก็หล่อวางบนโต๊ะหรือพกพาไปฟังข้างนอกก็ได้แบตตัวนี้ให้มาถึง
ตั้ง ได้
หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับฟังได้ยาวๆ สาม ชั่วโมงด้วยการชาร์จเพียงแค่ครั้งเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธ
เดียว
ห้าจุดสาม นะครับเชื่อมต่อเสถียร สิบ เมตรไม่มีหลุดเล็กๆแบบนี้แต่เจ้า
เห็น
Kinyo V แปด จัดเต็มกำลังขับให้ถึง สิบวัตต์ดอกลำโพงคู่พร้อมกับซับวูเฟอร์ด้านหลังเท่ๆแบบจะเชื่อมต่อไร้สายก็ได้นะครับหรือจะใช้การ์ด
ด้วย นี้
ที เอฟ Micro เอส ดี แบบนี้ก็ลำโพงดีให้ดูที่น้ำหนักตัวนี้น้ำหนักตอนถือรู้สึกได้ถึงความแน่นถ้าไม่บอกราคาผมให้เกือบพันอย่างได้เสียงดีเบสพอมาเป็นลูกฟังได้ทุกแนว
ได้ เสียง
ถึงฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ Got a badass kids running around my whole crib แต่ก็กลัวไม่เป็น
เสียงโคตรดีเลยนะครับสำหรับเรทราคาแค่
ดังว่า
สองร้อย กว่าบาทโคตรคุ้มเลยครับเพื่อนๆข้างมีปุ่ม
ด้าน
control สามารถหยุดเพลงหรือเล่นเพลงได้เลื่อนเพลงถัดไปหรือก่อนหน้าก็ได้เพิ่มเสียงหรือลดเสียงได้เปลี่ยนโหมดไฟได้ถึง สี่ แบบโดยการกดรูปพระอาทิตย์ตรงนี้ หรือถ้าไฟมันสวยจนแสบตาจะปิดไฟก็ได้โดยการกดพระอาทิตย์สองครั้งแปดก็มีให้เลือกสองสีนะครับสีดำกับสีขาวชอบสีไหนก็ไปจัดได้แต่ผมเชียร์สีขาวนะเพราะผมซื้อมาใช้ยังไงก็เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ลำโพงบลูทูธที่เสียงดีแถมมีไฟ
วี
อาร์ จี บี ที่แตกต่างไม่เหมือนใครแนะนำ Kinyo V แปด ตัวนี้เลยครับพิกัดที่ตะกร้าเหลืองเหมือนเดิม